เมื่อพูดถึงเรื่องหัวใจกันรัวๆแบบนี้ ผู้ช่วยซุงจึงเริ่มสงสัยว่าหมอซยอนนั้นชอบหมอจางชอนหรือไม่ พร้อมบอกว่าควรเลี้ยงขอบคุณหมอจางชอนที่ช่วยเหลือลูกหมอซยอนจนปลอดภัยนะครับฝั่งอัยการไม่เห็นด้วยครับและบอกว่าหมอจางชอนเนี่ยดูลึกลับและทำตัวเงียบแปลกๆนางเอกพูดเรื่องที่สงสัยทั้งเรื่องข้อเท้าที่ตอนแรกหมอจางบอกว่าขยะทางการแพทย์จะหาไม่เจอแต่กลับกันครับมันในคดีลักพาตัวหมอจางเนี่ยดันสามารถระบุได้ว่ากล่องขยะทางการแพทย์กล่องไหนที่มีผ้าก๊อซซับเลือดของไอดูชิวอยู่ได้นะครับ
เป็นฆาตกรต่อเนื่องในคดี
ผู้ช่วยซุงพูดติดตลกขึ้นมาบอกว่านางเอกคิดว่าหมอจางชอนเนี่ยเป็นคนร้ายวางแผนคดีถุงน่องแดงไล่ฆ่าเพื่อความสนุกหรืออย่างไรขณะที่ผู้ช่วยซุงพูดก็ขำไปพลางๆด้วยนะครับพระเอกที่เงียบมาตลอดในห้องปาร์ตี้เขาก็พูดขึ้นมาว่าสิ่งที่นางเอกคิดว่าหมอจางชอนเป็นคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เล่นเอาคนในห้องเนี่ยต่างพากันหันมามองพระเอกเลยล่ะครับขณะที่บรรยากาศกำลังตรึงเครียดอีกครั้งในการคิดว่าหมอจางชอนอาจจะเป็นคนร้ายป้ามิโฮก็ได้นำแมสมาร์กหน้าขึ้นมาแล้วก็มาใส่ให้กับลุงดงชิกแล้วเปลี่ยนประเด็นทำให้ภายในห้องบรรยากาศยิ่งกลับมาผ่อนคลายอีกครั้งหนึ่ง
หมอใช่ไหมคะไม่แปลกใช่ไหมคะ
ในเวลาต่อมามีคดีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งคดีชายคนหนึ่งมีรูปร่างกำยำกำลังทำงานอยู่ในร้านขาหมูแต่จู่ๆเขาก็เกิดคลุ้มคลั่งหยิบฝาหม้อเนี่ยไปทำร้ายลูกค้าร้านขาหมูนะครับโดยเขามีชื่อว่าโจฮันซูแต่หลังจากที่ฮันซูทำร้ายลูกค้าเขาก็ไม่ถูกเอาเรื่องนะครับจากนั้นเขาก็เดินกลับมาที่บ้านของเขาโดยขณะนั้นแม่ของฮันซูเนี่ยกำลังอยู่กับนักสังคมสงเคราะห์ที่คอยช่วยเหลือครอบครัวฮันซูอยู่ซึ่งนักสังคมสงเคราะห์ที่ว่านี้จะคอยดูแลครอบครัวฮันซูอยู่เสมอๆโดยในครอบครัวก็จะมีฮันซูนะครับแม่ฮันซูและลูกชายของฮันซูแล้วสาเหตุที่นักสังคมสงเคราะห์ต้องดูแลครอบครัวฮันซูนั้นนั่นเพราะฮันซูแท้จริงแล้วเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่สามารถดูแลใครได้นั่นเองครับครอบครัวฮันซูจึงมีรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการดูแลครอบครัวของฮันซูโดยส่งนักสังคมสงเคราะห์นี่แหละฮะมาดูแลนะครับแม่ฮันซูได้ถามลูกชายว่าทำไมฮันซูถึงกลับมาจากที่ทำงานเร็วฮันซูได้ถือถุงดำๆบางอย่างแล้วยื่นให้กับแม่ของเขาแต่กลับไม่ตอบอะไรเมื่อกลับขึ้นไปบนห้องนักสังคมสงเคราะห์ได้เปิดถุงดำดูแล้วพบเข้ากับขาหมูอยู่ภายในห่อดำจึงทำให้เธอเนี่ยหวาดกลัวอย่างมากทันใดนั้นฮันซูที่ป่วยจิตเวชก็คลุ้มคลั่งอีกแล้วล่ะฮะแล้วก็จะเข้าทำร้ายนักสังคมสงเคราะห์แต่ลูกชายและแม่ฮันซูก็ช่วยกันห้ามเอาไว้แม่ฮันซูได้ระบายความในใจกับนักสังคมโดยเขาบอกว่าอยากให้รัฐเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังอันเนื่องจากแม่ฮันซูนั้นไม่สามารถบังคับให้ลูกชายเนี่ยกินยารักษาอาการป่วยทางจิตของฮันซูได้อีกต่อไปแล้วขณะที่แม่ฮันซูกำลังระบายทุกข์ให้กับนักสังคมฟังพร้อมน้ำตาฮันซูก็คลุ้มคลั่งสั่งให้แม่ฮันซูเงียบอีกแล้วล่ะฮะนักสังคมเธอมีชื่อว่าฮันบงซุกหรือว่าป้าบงซุกนะครับ เวลาผ่านไป 9 วันฮันซูได้ลากถุงบางอย่างออกมาจากที่ห้องพักของเขาโดยระหว่างที่ลากนั้นก็มีของเหลวบางอย่างเนี่ยไหลตามทางมาด้วยฮันซูมีสีหน้าตรึงเครียดขณะลากถุงดำที่ว่านี้ออกจากห้องพัก เช้าวันต่อมาฮันซูได้ไปรับลูกที่โรงเรียนแน่นอนว่าเหล่าผู้ปกครองบริเวณโดยรอบต่างพากันกลัวฮันซูกันอย่างมากกระทั่งลูกฮันซูเนี่ยก็มากุมมือพ่อแล้วก็พาตัวพ่อเนี่ยไปทำงานพิเศษด้วยกันนะครับงานนั้นก็คืองานขายของตามสี่แยกไฟแดงต่างๆนั่นเองชายคนหนึ่งได้เรียกฮันซูไปเพื่อซื้อน้ำที่ฮันซูขายครับทุกๆอย่างเป็นไปได้ด้วยดีกับการขายของของฮันซูแต่ฮันซูกลับไม่พูดกับลูกค้าเลยและเพียงยื่นของให้เท่านั้นลูกชายฮันซูได้มาช่วยผู้เป็นพ่อขายของลูกค้าก็เหมือนจะเป็นคนดีนะครับกล่าวชื่นชมลูกชายฮันซูว่าช่วยพ่อขายของได้ดีกระทั่งมาพูดคำหนึ่งที่ไม่เข้าหูเอาซะเลยใส่ลูกฮันซูก็คือประโยคที่ว่าลูกชายของฮันซูเนี่ยควรดูแลพ่อปัญญาอ่อนให้ดีๆเมื่อฮันซูได้ยินลูกค้าด่าเขาว่าปัญญาอ่อนเขาก็ยังไม่คิดอะไรนะครับแต่จู่ๆลูกค้าเนี่ยดันไปถามลูกชายฮันซูว่าลูกชายฮันซูเนี่ยปัญญาอ่อนด้วยไหมฮันซูที่ได้ยินว่าลูกค้ามาว่าลูกของตนจึงเกิดอาการคลุ้มคลั่งอีกแล้วล่ะฮะแล้วก็กระชากคอเสื้อของลูกค้าทันทีด้านตำรวจสืบสวนได้รับแจ้งเรื่องราวที่ว่ามีคนกำลังทะเลาะกันที่สี่แยกไฟแดงแล้วล่ะฮะโดยผมจะขอแนะนำตัวละครเพิ่ม1คนนะครับซึ่งตำรวจคนนี้จะโผล่มาบ่อยมากทั้งภาคที่2และภาคที่1จะขอเรียกเขาว่าจ่าพักแล้วกันนะครับเมื่อจ่าพักไปถึงที่เกิดเหตุก็พบกับกลุ่มคนที่ห้ามการทะเลาะกันอยู่และในที่สุดมันก็สงบลงครับจ่าพักได้ต่อว่าฮันซูถึงว่าห้ามขายของบริเวณสี่แยกไฟแดงเพราะมันผิดกฎหมายนะครับฮันซูมีสีหน้าโลกๆลนๆแต่กลับตอบอะไรจ่าพักไม่ได้ลูกค้าที่ด่าฮันซูกับลูกว่าปัญญาอ่อนจึงบอกว่าเขาพยายามที่จะช่วยซื้อของจากพ่อลูกปัญญาอ่อนคู่นี้แต่จู่ๆคนพ่อเนี่ยก็เกิดคลุ้มคลั่งหลังจากเล่าเหตุการณ์เสร็จลูกค้าก็ตัดสินใจไม่เอาเรื่องแล้วก็จากไปเพราะรู้ว่าคงทำอะไรไม่ได้เนื่องจากฮันซูนั้นเป็นผู้ป่วยทางจิตนั่นเองจ่าพักได้ถามชื่อของลูกชายโจฮันซูโดยลูกชายมีชื่อว่าโจทงอูจ่าพักดูจะเอ็นดูเด็กคนนี้อย่างมากเพราะสามารถดูแลพ่อที่ป่วยเป็นจิตเวชได้เด็กน้อยได้ยื่นบัตรที่ได้รับการดูแลจากนักสังคมให้กับจ่าพักดูโดยบอกจ่าพักว่าป้าบงซุกนี่แหละครับคือคนที่คอยดูแลครอบครัวของเขาที่รัฐบาลส่งมานะครับจ่าพักติดต่อไปหาป้าบงซุกให้มารับตัวฮันซูและลูกชายที่สี่แยกไฟแดงด้วย หลังจากนั้นจ่าพักก็ได้รับแจ้งเหตุอีกครั้งเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งโดยรปภ.ได้แจ้งว่าบ้านหลังนี้ส่งกลิ่นเหม็นเน่ารบกวนชาวบ้านอย่างมากแล้วคนในบ้านก็เป็นโรคจิตอีกด้วยเมื่อประตูเปิดออกกลิ่นก็ยิ่งเน่าเหม็นเข้าไปใหญ่จ่าพักรู้ทันทีว่ากลิ่นที่ว่านี้คือกลิ่นศพและเริ่มตรวจดูภายในห้องพักห้องพักรกครับแล้วก็เละเทะอย่างมากจ่าพักตรวจไปมากระทั่งไปเจอประตูบานหนึ่งที่ถูกติดด้วยเทปกาวสีเขียวและมีหนอนชอนชัยออกมาจากเทปกาวสีเขียวที่ว่านี้จ่าพักรู้ทันทีว่ามันคือเรื่องราวที่ผิดปกติจ่าพักได้ผลักเข้าไปในห้องที่มีเทปกาวสีเขียวกลิ่นเน่าเหม็นยิ่งโชยเข้าไปใหญ่ละครับพร้อมทั้งแมลงวันที่บินว่อนจ่าพักพบร่องรอยดำๆบางอย่างคล้ายกับศพบริเวณเตียงแต่ไม่พบศพเลยนะครับจ่าพักได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยเรียกกำลังเสริมทีมอัยการและทีมนิติเวชเข้ามาตรวจสอบห้องพักแห่งนี้แล้วล่ะฮะจ่าพักยังคงค้นหาเบาะแสต่างๆเพื่อระบุว่าห้องนี้เป็นของใครนะครับกระทั่งไปพบกับหนังสือเรียนสำหรับเด็กประถมเล่มหนึ่งโดยชื่อของเจ้าของหนังสือเรียนเด็กประถมนี้มีชื่อว่าโจทงอู และใช่แล้วล่ะฮะ ห้องนี้คือห้องของฮันซูผู้ป่วยจิตเวชนั่นเอง และรวมถึงศพที่หายไปนั่นก็คือแม่ของฮันซูนะครับจ่าพักรีบติดต่อไปหาป้าบงซุกทันที และพยายามให้รั้งตัวของฮันซูเอาไว้ แต่ฮันซูเหมือนว่าจะรู้ตัวนะครับ จึงตัดสินใจเดินดุ่มๆ และหนีออกไปอย่างไร้ร่องรอยตอนป้าบงซุกคุยโทรศัพท์กับจ่าพักทันที ส่วนลูกน้องของจ่าพักก็มาแจ้งว่าสกัดจับฮันซูไม่ทันเช่นกันที่ร้านอาหารจ่าพักพยายามวอประสานงานกับทีมเพื่อให้ตามจับตัวฮันซู และแล้วทีมนางเอกก็เดินทางมาอย่างสถานที่เกิดเหตุแล้วล่ะ ลุงดงชิกและนางเอกต่างพากันเหม็นเน่าห้องพักจ่าพักขอโทษทีมอัยการที่ไม่สามารถควบคุมฮันซูไว้ได้ ลูกน้องจ่าพักได้รับแจ้งประวัติโจฮันซูเพิ่มเติมว่าฮันซูอายุ 46 ปี มีอาการป่วยทางจิต ซึ่งลักษณะการป่วยก็คือมีความคิดยุ่งเหยิงตีกันในหัวตลอดเวลา และมักชอบใช้ความรุนแรงและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อีกด้วย ทั้งยังก่อนหน้านี้ก็เคยถูกดำเนินคดีทำร้ายร่างกายมากถึง 13 คดี แต่ได้ถูกปล่อยตัวทุกครั้งเนื่องจากฮันซูอ้างว่าเป็นโรคจิตนั่นแหละฮะ แน่นอนว่าทีมนางเอกเริ่มสงสัยกันแล้วล่ะครับว่าร่องรอยบนศพที่นอนนั้นจะต้องเป็นแม่ของฮันซูแน่นอน นั่นเพราะไม่มีใครพบเห็นแม่ฮันซูมานานแล้วนั่นเองครับจ่าพักแจ้งว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบและพยายามค้นหาฮันซูกันอย่างเต็มที่แล้ว แต่ยังคงหาไม่พบ ด้านอัยการโนก็เดินทางมาอย่างสถานที่เกิดเหตุด้วยเช่นกัน นั่นเพราะ 2-3 คดีหลังสำนักงานอัยการโซตะวันออกเนี่ย ถึงแม้จะไขคดีได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นก่อนเสมอๆก่อนจะสำเร็จนั่นเองอัยการโนจึงจำเป็นต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเองครับ เพื่อเอาหน้าและควบคุมหน้างานว่างั้นแหละนางเอกเริ่มค้นหาเบาะแสภายในห้องที่เกิดเหตุและพบรูปครอบครัวของผู้ต้องสงสัยอัยการคันพอเข้ามาในที่เกิดเหตุก็บอกว่าคนบ้าฆ่าแม่ตัวเองใช่หรือไม่คดีนี้นางเอกกลับนิ่งเฉยและยังไม่ตอบคำถามที่ตัวเองยังไม่แน่ใจนางเอกถูกอัยการคันต่อว่าในเรื่องที่ได้ยินว่าคนร้ายนั้นเกือบจะถูกจับได้ แต่ได้ถูกปล่อยตัวโดยตำรวจจ่าพักยอมรับผิดนะครับว่าเป็นคนที่ปล่อยตัวฮันซูให้ลอยหน้าลอยตาไปตอนตรวจตรงสี่แยกไฟแดงนะครับอัยการคันได้ต่อว่าจ่าพักในเรื่องของการปล่อยตัวฮันซูพร้อมขู่ว่าคุณอาจจะถูกเด้งได้หากคนร้ายก่อเหตุร้ายแรงอีกครั้ง อัยการโนได้แต่งตัวใส่ชุดป้องกัน PPE แบบเต็มสูบนะครับจากนั้นอัยการโนก็เดินไปอย่างที่เกิดเหตุฝั่งทีมนิติเวชก็ถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วเช่นกัน แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปบนห้องนะครับอัยการโนเข้ามาถึงแล้วล่ะฮะจู่ๆอัยการคันเนี่ยก็ต่อว่าอัยการโนที่ใส่ชุด PPE แบบเต็มสูบและมาช้าหน้าตาเฉย เพราะเจ้าอัยการคันเนี่ยคิดว่าอัยการโนก็คือทีมนิติเวชนะครับซึ่งดูจากการใส่ชุดนั่นเอง โดยไม่รู้เลยว่าภายใต้หน้ากากก็คือเจ้านายของเขาอย่างอัยการโนต่างหากอัยการโนได้เปิดหน้าออกมาแล้วล่ะฮะอัยการคันจึงรีบขอโทษทันทีอัยการโนตอบว่าทีมอัยการทุกๆคนครับ โดยใจความก็คือทำไมคดีแปลกๆเดี๋ยวนี้มันต้องอยู่ในเขตรับผิดชอบของสำนักงานอัยการโซตะวันออกบ่อยๆนะครับ จากนั้นอัยการโนได้บ่นว่าเขานั้นร้อนอัยการคันพยายามประจบด้วยการบอกให้ทีมเนี่ยไปเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศนะครับอัยการโนกลับต่อว่าต่อพร้อมบอกว่าการเปิดหน้าต่างนั้นจะทำให้มีสารปนเปื้อนในอากาศที่อยู่ภายในห้อง ซึ่งเป็นการทำลายหลักฐานได้นั่นเองทันใดนั้นทีมนิติเวชของเราก็เข้ามาแล้วฮะ ทีมนิติเวชถูกต่อว่าอย่างจังจากอัยการโนในเรื่องชุดป้องกัน PPE นะครับ ว่าทำไมนิติเวชถึงหย่อนยานไม่ยอมใส่ชุดกันมา พระเอกเดินเข้ามาทันทีแล้วตอบโต้อัยการโนโดยบอกว่าท่านอัยการโนเนี่ยจะใส่ชุด PPE มาเพื่ออะไร เพราะที่เกิดเหตุเนี่ยมันปนเปื้อนสิ่งแปลกปลอมไปหมดแล้วนะครับ แล้วพระเอกก็ยังสั่งให้เปิดหน้าต่างด้วยเพราะว่าร้อนนะครับ เพราะยังไงที่ที่นี้มันก็ปนเปื้อนไปแล้วเช่นกัน เล่นเอาอัยการโนเนี่ยถึงกับงงเลยล่ะครับว่าพระเอกกล้าขนาดนี้กับตัวเขาได้อย่างไรอัยการโนเถียงต่อว่าอากาศอาจจะมีหลักฐานได้ ผู้ช่วยซุงแจ้งว่าที่นี่ไม่มีศพนะครับ จึงไม่จำเป็นต้องใช้อากาศในห้องเป็นหลักฐานในการชันสูตรใดๆ นั่นเพราะปกติแล้วต้องให้อากาศภายในห้องเนี่ยคงอยู่ เพื่อสามารถวัดอุณหภูมิร่างกายของศพในที่เกิดเหตุนั่นเอง แต่ณตอนนี้ศพของแม่ฮันซูน่ะมันไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุว่างั้นแหละฮะ ส่วนเจ้าหน้าที่ยงกับอัยการโนก็เดินทางมาอย่างที่เกิดเหตุ แล้วก็มาเป็นกำลังเสริมเช่นกันครับอัยการโนพยายามที่จะเดินเข้าไปในที่เกิดเหตุ แต่ก็โดนผู้ช่วยซุงเนี่ยห้ามเอาไว้นะครับ นั่นเพราะบนพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยพบเหรียญจำนวนมากมายตกอยู่ พระเอกจึงสั่งให้เก็บเหรียญทั้งหมดไปเพื่อใช้ในการตรวจพิสูจน์ พระเอกได้ดมไปที่เบาะที่นอน แล้วพบว่ามีกลิ่นของศพเปื่อยและกลิ่นเลือดนะครับ พร้อมกันนั้นพระเอกก็ได้สั่งให้ลูกน้องทั้งสองของเขาเนี่ยจัดการเก็บตัวอย่างบริเวณเตียงไปให้หมดอีกด้วยอัยการโนสงสัยว่าทำแบบนั้นเพราะอะไร อันเนื่องจากทุกๆอย่างก็บ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันคือคดีมาตุฆาตคดีมาตุฆาตในที่นี้เป็นคำย่อที่ใช้ไว้สำหรับเรียกกันง่ายๆนะครับ โดยแปลออกมาแล้วจากการหาข้อมูลนั่นก็คือ คดีฆ่าแม่ตัวเองนั่นแหละครับอัยการโนยังบอกอีกว่าดูจากรูปการแล้วฮันซูจะต้องใช้มีดเนี่ยแทงแม่ตัวเองแน่ๆ ถ้าหากดูจากลักษณะของรอยศพ พระเอกพูดขึ้นมาทันทีว่าท่านอัยการโนกำลังแต่งนิยายหรืออย่างไร นั่นจึงทำให้อัยการโนเริ่มไม่พอใจพระเอกแล้วล่ะฮะ พร้อมจะโวยใส่พระเอกแต่นางเอกเนี่ยก็มาดึงอัยการโนออกมาเสียก่อน พร้อมปกป้องพระเอกด้วยการบอกว่าพระเอกไม่ชอบอะไรที่ด่วนสรุปจนกว่าจะมีหลักฐานที่แน่ชัด 100% นะครับ พระเอกเริ่มย้ายที่นอนที่มีคราบศพเน่าและเลือดออก จึงทำให้พบว่ามีผ้าก๊อซที่ใช้ซับเลือดเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังของที่นอนอัยการโนเอาอีกแล้วนะฮะพูดขึ้นมาว่าคนร้ายเนี่ยจะต้องใช้มีดแน่นอนเลือดถึงเยอะขนาดนี้ พระเอกเริ่มรำคาญอีกแล้วล่ะ จึงไล่ทุกๆคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไปจากที่ทำงานของเขาหมอสยอนและผู้ช่วยซุงเริ่มเก็บสิ่งของต่างๆภายในที่เกิดเหตุไปชันสูตรนะครับ โดยตรงระเบียงพบขวดโซจูกับขวดเบียร์ว่างเปล่ามากมาย ผู้ช่วยซุงได้เก็บแปรงสีฟันในห้องน้ำไปด้วย หมอสยอนค้นบริเวณครัวกระทั่งไปพบเข้ากับหลักฐานที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือมีดที่เลอะเลือดนั่นเองครับอัยการโนเอาอีกแล้วล่ะฮะตอกย้ำว่าตัวเองนั้นสันนิษฐานถูกต้องแน่นอนว่าฮันซูเนี่ยแทงแม่ตัวเองด้วยมีดขณะที่อัยการโนกำลังโม้และมั่นใจในข้อสันนิษฐานของตัวเองนั้นอัยการโนก็ดันเดินไปเตะขวดโซจูที่เป็นหลักฐานของพระเอกนะครับพระเอกหยิบขวดขึ้นมาด้วยอารมณ์หัวร้อนพร้อมถามว่าใครเป็นคนทำให้ขวดโซจูหลักฐานของเขาเนี่ยกระจัดกระจายทุกคนมองไปที่อัยการโนพระเอกรู้แล้วล่ะฮะแต่ก็ยังเกรงใจอัยการโนอยู่บ้าง จึงสั่งผู้ช่วยซุงดังๆว่าให้ไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับนิติเวชเนี่ยออกไปจากสถานที่เกิดเหตุให้หมดโดยขณะนั้นอัยการโนถึงขั้นกับหน้าเหลือหลาเลยละฮะตอนพระเอกตะโกนบอก นั่นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพระเอกด่าเขานั่นเองแต่ด่าผ่านผู้ช่วยซุงว่างั้นแหละอัยการคันได้รับรายงานว่าตอนนี้นักข่าวทราบแล้วว่ามีคดีคนโรคจิตทำร้ายแม่เกิดขึ้นจึงชวนอัยการโนเนี่ยลงไปที่ด้านล่างเพื่อออกหน้ารับนักข่าวนะครับอัยการขี้โกงทั้งสองจึงเดินไปรับหน้านักข่าวเพื่อหวังเอาหน้ากันนะครับส่วนอัยการโดกับนางเอกก็ยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่อัยการโดเริ่มถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าติดตามและค้นหาฮันซูไปถึงไหนแล้วแน่นอนว่ายังคงไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นอยู่ดีในเวลานี้แม้กระทั่งระบบติดตามรถก็ยังคงหาไม่เจอนะครับด้านอัยการขี้โกงทั้งสองกำลังลงลิฟต์ด้วยกันครับโดยอัยการโนบ่นอัยการคันในเรื่องที่อัยการคันเนี่ยทำคดีผิดพลาดมากถึง3คดีติดต่อกันนั่นหมายความว่าตั้งแต่อัยการคันเข้ามาทำงานที่สำนักงานอัยการโซตะวันออกยังไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันว่างั้นแหละฮะอัยการโนยังบอกอีกว่าถ้าอัยการคันเป็นทนายน่ะน่าจะ work กว่าการเป็นอัยการนะครับเพราะทำคนบริสุทธิ์เนี่ยกลายเป็นคนร้ายได้เสมออัยการโนยังย้ำเตือนถึงสิ่งที่อัยการคันถึงจุดสูงสุดและเป็นหัวหน้าอัยการสำนักงานอัยการโซตะวันออกได้ก็คือมาจากเส้นสายนะครับจากนั้นอัยการโนก็กดลิฟต์ชั้น2ให้กับอัยการคันลงไปก่อนเพื่อที่อัยการโนเนี่ยจะได้รับหน้านักข่าวแบบเพียงคนเดียวเพื่อเอาหน้านะครับอัยการโนเริ่มให้สัมภาษณ์นักข่าวถึงเรื่องพบอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุต่างๆและข้อสันนิษฐานว่าคนร้ายคือคนโรคจิตพร้อมบอกว่าเขานั้นจะจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้และขอโทษประชาชนด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตอนที่อัยการโนกำลังให้สัมภาษณ์ก็มีเสียงกรนด่าจากชาวบ้านเข้าใส่อัยการโนด้วยนะครับในเรื่องที่พวกชาวบ้านพยายามแจ้งความหลายครั้งเกี่ยวกับฮันซูแต่ตำรวจก็ปล่อยฮันซูเพราะอ้างว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตในทุกๆครั้งขณะที่ชาวบ้านกรนด่าเข้าใส่อัยการโนลูกชายของฮันซูก็กลับมาที่บ้านพอดีลูกได้ยินเสียงชาวบ้านเนี่ยกำลังกรนด่าพ่อของตนป้าบงซุกพยายามปิดหูเพื่อไม่ให้ลูกชายได้ยินคำเหล่านั้นนักข่าวแว่นขาประจำก็สังเกตเห็นลูกชายของฮันซูพอดีจึงตัดสินใจวิ่งออกมาจากอัยการโนและจากนั้นก็วิ่งกรูเข้ามาสัมภาษณ์ลูกฮันซูลูกชายฮันซูถูกสัมภาษณ์โดยนักข่าวพร้อมเสียงกลด่าชาวบ้านไปพร้อมๆกันด้วยเด็กน้อยหวาดกลัวอย่างมากและไม่ให้คำตอบใดๆทั้งสิ้นอัยการคันที่มองอยู่นานก็ทนไม่ไหวแล้วล่ะฮะจึงหันมาห้ามพร้อมอ้างว่านักข่าวทุกคนกำลังละเมิดจริยธรรมสื่อนะครับใครที่ลงภาพเด็กหรือเขียนข่าวเกี่ยวกับเด็กสำนักอัยการฟ้องกลับแน่ๆอัยการคันได้แจ้งกับเหล่านักข่าวว่าเขานั้นเจอหลักฐานสำคัญที่สามารถให้นักข่าวเนี่ยเขียนข่าวกันได้แล้วนะครับขอให้ตามอัยการคันมาและเบาะแสที่สำคัญนั้นก็คืออัยการคันอ้างว่าเขานั้นเจอศพของแม่ฮันซูแล้วนั่นเองเล่นเอาอัยการโนเนี่ยหงุดหงิดเลยล่ะครับทีมนางเอกได้เจอเข้ากับป้าบงซุกและลูกชายของฮันซูแล้วล่ะฮะนางเอกได้เชิญแค่ป้าบงซุกเนี่ยมาสัมภาษณ์เพียงคนเดียวนางเอกต้องการทราบว่าป้าบงซุกพบกับแม่ฮันซูเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่และเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างเมื่อครั้งเจอกันล่าสุดป้าบงซุกได้ลงรายละเอียดไว้ดังนี้ครับเจอกับแม่ฮันซูราวเมื่อ10วันก่อนซึ่งณตอนนั้นฮันซูมีอาการประสาทหลอนและจะทำร้ายร่างกายเธอ และเล่าว่าปัจจุบันครอบครัวฮันซูสามารถอยู่ได้เพราะเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลซะส่วนใหญ่ฮันซูมักจะก่อเรื่องกับคนที่ทำงานจนโดนไล่ออกมาหลายที่แล้วอีกด้วยนางเอกที่ยินแบบนั้นก็กล่าวขอบคุณเบาะแสข้างต้นนี้และขอบคุณป้าบงซุกที่คอยดูแลลูกของฮันซูอีกด้วยขณะที่นางเอกกล่าวขอบคุณป้าบงซุกผู้ช่วยซุงได้เดินผ่านนางเอกไปและเขาก็ได้แบกสิ่งของบางอย่างมาด้วยและมันก็คือเครื่องที่ใช้สำหรับทำให้ห้องมืดนั่นเองและที่ต้องทำแบบนั้นเพราะพระเอกทราบแล้วล่ะฮะว่าศพของแม่ฮันซูนั้นถูกลากไปตามทางซึ่งเมื่อฉีดสารอลูมินอลที่ใช้สำหรับดูเลือดในที่มืดก็จะพบร่องรอยนั่นเองว่าศพถูกลากไปที่ไหนซึ่งเจ้าสารอลูมินอลเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปในหลายตอนนะครับว่าใช้ดูเลือดที่ถูกเช็ดออกนะครับและร่องรอยจะเป็นอย่างไรนั้นรอกันสักครู่ครับไปดูฝั่งอัยการคันที่บอกนักข่าวว่าเขาเจอศพกันก่อนดีกว่าครับต้องบอกก่อนว่าการเจอศพของอัยการคันครั้งนี้มาจากการสอบพยานโดยจ่าพักนะครับจ่าพักได้ไปสอบถามคนรอบๆหอที่มักพบเห็นฮันซูเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับก็คือพฤติกรรมที่ชอบขุดบริเวณสวนหลังหอแล้วฝังอะไรบางอย่างไว้นั่นเองครับอัยการคันสั่งให้ตำรวจสืบสวนช่วยกันขุดสวนหลังหอแล้วล่ะฮะฝั่งทีมพระเอกก็ได้เริ่มตามรอยสารอลูมินอลไปเช่นกันแล้วปลายทางทั้งสองสิ่งนี้จะเชื่อมโยงกันหรือไม่ต้องรอติดตามกันครับและถึงตรงนี้เนื้อเรื่องก็ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่10ของซีรีส์แล้วล่ะฮะ และนี่คือบทสรุปใน part ถัดมาครับ สุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ